ถ้าฉันปล่อยแกไว้ ฉันก็ต้องซวย นนท์ คุณเข้ามาได้ไงคะ ตอนฉันเข้ามาไม่มีใครอยู่ในห้องนี่
คุณว่าผมจะปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นรอบสองนั่นเหรอ
รอบสอง
คุณบอกว่าไงนะ บอกว่าพี่ลินพูดโกหก แล้วตอนเนี้ยคุณจะอธิบายกับผมยังไง
มันไม่ใช่อย่างที่คุณเห็นนะนนท์คุณกำลังเข้าใจฉันผิด
คุณจะแก้ตัวอะไรอีก ต่อให้คุณกระโดดลงแม่น้ำคงคา มันก็ไม่สามารถชำระล้างความเลวที่คุณได้ก่อไว้หรอก ไม่ จะกระชากหน้ากากคุณเอง
ไม่
มา
ไม่นะ
ขอบคุณนะครับคุณพยาบาล มาเลย
ไม่นะไม่
หนักจดดิ
คุณป้าครับ ที่คุณนนท์นัดผมมาคุยเรื่องหญิงวันนี้เนี่ย คุณป้าพอจะรู้ไหมครับว่าคุณนนท์นัดมาทำไม
สงสัย นนท์คงคิดได้แน่เลย ก็เด็กสองคนก็ชอบกัน โบ๊ทคิดว่าเขาจะมาคุยเรื่องอะไรล่ะ
ปกติเนี่ย น้องสาวคนนี้เอาแต่ใจเก่งมากเลยนะครับ ไม่เคยมีผู้ชายคนไหนกำราบได้เลย แต่ผมก็แปลกใจเหมือนกันนะครับ ที่น้องสาวของผมเนี่ย ได้คุณนนท์เป็นคู่ชีวิตแบบนี้ ผมเนี่ย ปลื้มใจแทนน้องสาวผมจริงๆเลยนะครับ
<laughs> นนท์ก็เป็นผู้ชายพูดน้อยแต่จริงจังเรื่องความรักมาก ถ้าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ตัวจริง ไม่กล้าพาเข้าบ้านหรอก <laughs> ก็เพราะอย่างนี้ไง นนท์ถึงอยู่เป็นโสด จนถึงทุกวันนี้ แต่น้องหญิงเขาก็ทั้งสวยทั้งเก่ง การงานเขาก็คุยกันได้เกื้อหนุนกันได้
เอามานี่มาเลยนะจับได้ขนาดนั้นเขาเนี่ยรอดเนี่ย
ปล่อยฉันนะ
นี่ถ้านนท์ได้น้องหญิงเป็นคู่ชีวิต ป้าก็หมดห่วงจ้ะ
ครับผม ผมก็หมดห่วงเหมือนกันนะครับ <laughs> แล้วว่าแต่คุณนนท์เขาออกไปไหนนะครับ
มานี่นะ มานี่ หญิง
พี่โบ๊ท พี่มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงคะเนี่ย
นนท์ทำไมต้องดึงน้องแรงขนาดนี้ด้วย
แม่ครับ เนี่ยแหละครับสะใภ้ในอุดมคติของแม่ นุ่น ไม่เคยไปละลานเขาเลย แต่เขากลับจะไปฆ่านุ่นเนี่ยนะ
นนท์พูดแบบนี้น้องเขาเสียหายอย่าพูดพล่อยๆถ้าไม่มีหลักฐาน
แม่ครับ ผมมีหลักฐาน และผมมีพยาน ผมจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เดี๋ยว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 ก่อนนะครับ นี่มันเรื่องอะไรกัน พอจะมีใครอธิบายให้ผมฟังได้ไหม
คุณโบ๊ทครับ ที่ผมเรียกคุณโบ๊ทมาในวันนี้ ก็เพื่อที่จะให้คุณโบ๊ทได้รู้การกระทำของน้องสาวคุณโบ๊ท นี่ไม่ใช่ครั้งแรก ที่เขาจะทำลายนุ่นภรรยาของผม ส่วนครั้งแรกนั้น ถ้าไม่ได้น้องมิลินหลานสาวของผมช่วยไว้ ผมก็ไม่รู้ว่านุ่นจะเป็นยังไงบ้าง
นี่ นี่คุณมีภรรยาอยู่แล้วเหรอ
หญิง ป้าบอกเลยใช่ไหมห้ามมีครั้งที่สอง คือ
แม่ครับ แม่หมายความว่ายังไง นี่แม่ มีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้หญิงคนนี้เหรอครับ
ไม่นะนนท์ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น แม่ไม่รู้เรื่อง
ไม่จริงค่ะ คุณยายรู้เรื่องทุกอย่าง น้านนท์คะ หนูได้ยินที่คุณยายคุยกับผู้หญิงคนนั้นทั้งหมด คุณยายมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ค่ะ
มิลิน หนูพูดอะไรอ่ะ เป็นเด็กเป็นเล็กผู้ใหญ่เขาพูดอยู่อย่ามาพูดแทรก ไปขึ้นไปบนห้องเดี๋ยวนี้
คุณยายสอนหนูมาตลอดว่าให้หนูเป็นคนดี แต่สิ่งที่คุณยายทำมันเป็นเรื่องไม่ดีนะคะ
มิลิน
แม่ครับ ขนาดมิลินเป็นเด็ก เขายังรู้จักผิดชอบชั่วดี แม่อายุปูนนี้แล้วอ่ะ แต่กลับทำในสิ่งที่ไม่ควรทำ แม่ไม่อายหลานบ้างเหรอครับ
หญิง พี่ต้องการฟังความจริงจากปากของหญิงว่าหญิงได้ทำไหม
คือ พี่โบ๊ทหนูขอโทษ หนูผิดไปแล้วอ่ะพี่ต้องช่วยหนูนะ
พี่ ผิดหวังในตัวหญิงมาก คุณนนท์ครับ ผมต้องขอโทษกับเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นด้วย คุณนนท์จะดำเนินคดียังไงเนี่ย ก็แล้วแต่คุณนนท์เลยนะครับ ผมจะช่วยคุณนนท์ทุกอย่าง
พี่
ผมก็เป็นคนหนึ่งแหละครับ ที่ยึดหลักความถูกต้อง ใครทำผิด ก็ต้องได้รับโทษตามนั้น ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นคนในครอบครัวผมก็ตาม ถ้าคุณนนท์จะดำเนินคดี แล้วแต่คุณนนท์เลยนะครับ
พี่ พี่ต้องช่วยหนูนะ พี่บอส พี่ต้องช่วยหนูนะพี่บอส
แม่ครับ ผมไม่คิดเลยนะครับ ว่าวันหนึ่ง คนที่ผมจะฟ้องดำเนินคดี จะมีแม่ของผมเป็นหนึ่งในนั้น
นนท์ แม่ขอโทษ
แม่ ผู้หญิงที่ผมรักที่สุดในชีวิตของผม ก็คือแม่ และนุ่น ภรรยาของผม ถึงแม่จะทำกับนุ่นได้ลงคอ แต่ผม ทำกับแม่ไม่ได้หรอกครับ ถึงนุ่นเขาจะอยู่ในสภาพไหน จะเป็นยังไงก็ตาม ผมก็รักนุ่นคนเดียว ไม่มีใครมาแทนที่นุ่นได้นะครับ
นนท์ แม่ผิดไปแล้ว แต่แต่แม่ไม่มีเจตนาจะฆ่านุ่นเลยนะ
คุณนนท์คะ อย่าทำอะไรคุณป้าเลยนะคะ เรื่องราวทั้งหมด มันเป็นความผิดของฉันคนเดียวค่ะ
หญิง ผมขอนะ ต่อจากเนี้ยอย่ามายุ่งกับครอบครัวของผมอีก
แต่คุณนนท์คะ
แล้วคุณก็รีบไปได้ละ ก่อนที่ผมจะจับคุณเข้าคุกอะ ถ้าหากว่าแม่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ผมก็ยังยืนยัน ว่าผมจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดแน่นอน ผมจะย้ายออกจากบ้านหลังนี้ ผมจะดูแลนุ่นเองครับ มิลินคะ นาขอบใจมิลินมากนะคะ ที่ทำให้นายได้รู้ ว่ายังมีคนที่รักและหวังดีกับน้านุ่นอยู่
น้านุ่นไม่ต้องเป็นห่วงหรอกค่ะรีบไปดูน้านุ่นเร็ว
ค่ะ
นนท์ นนท์
คุณยายคะ ถ้าเราเรียนรู้จากจุดที่ผิด แล้วมาแก้ไข มันก็ไม่มีคำว่าสายหรอกค่ะ หนูเชื่อว่า สักวัน น้านนท์จะให้อภัยคุณยายนะคะ
นุ่น ผมขอบคุณคุณมากนะที่คุณสู้มาจนหายดีขนาดนี้
มันเป็นเพราะความรักของคุณที่มอบให้ฉัน ฉันเลยต้องสู้จนหายดี ขอบคุณคุณมากเลยนะ ที่คุณไม่ทิ้งฉันไปไหนในตอนที่ฉันป่วย ฉันรักคุณนะ
นุ่นผมก็รักคุณเหมือนกันนะครับ
นนท์ ฉันขออะไรคุณหนึ่งอย่างได้ไหม ขอให้คุณ ให้อภัยคุณแม่อีกสักครั้งได้ไหม ฉันไม่เคยโกรธ ไม่เคยเกลียดท่านเลยนะ เมีย จะหาเมื่อไหร่ก็หาได้ แต่แม่ ไม่สามารถหาที่ไหนได้อีกแล้วนะคุณ
กอดหน่อย